โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชินชาไลฟ์ที่คลิปนี้ไม่ได้ไลฟ์นะครับ โอเคครับ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 1 ผมจะมาแนะนำแพ็กเกจของเกม Naraka Bladepoint ในแพ็กเกจต่างๆ อย่างละเอียดนะครับผมสำหรับเพื่อนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อแต่ไม่รู้จะซื้อแพ็กเกจไหนดี เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมารีวิวให้ดูว่าเราจะได้อะไรบ้างจากแพ็กเกจไหนบ้างในราคาเท่าไหร่นะครับผมโอเค ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องผมก็ขอฝากช่องชินชาไลฟ์นะครับ ที่แฟนเพจ Facebook ชินชาไลฟ์แล้วก็ Twitch TV ชินชาไลฟ์ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่เข้าเกมมาครั้งแรกนะครับ ก็ฝากกรอกโค้ดนี้ไปด้วยแล้วกัน แล้วก็ถ้าเล่นถึงเวล9แล้วผมจะได้ไอเทมตามข้างล่างนะฮะ โอเค ขอบคุณครับ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า แพ็กเกจแรกนะครับ Standard Edition หรือว่าแพ็กเกจเริ่มต้นของเกมนะครับ ก็แนะนำสำหรับคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่อง skin นะฮะ เกมนี้ถึงเติมเยอะก็ไม่ได้ช่วยให้เก่งขึ้นเลย เราจะเก่งก็บอกก่อนเมื่อใส่ talent ซึ่ง talent ใช้เงินเติมซื้อไม่ได้อยู่ดีครับผม ในราคา 499 บาทนี้นะครับ ถ้าเราซื้อภายในวันที่ 19 สิงหาคมนี้นะครับ เราจะได้ Pre-order Bonus เป็นฮีโร่ Yoto Hime นะครับ
Nada eyes up here.
สำหรับหลังจากวันที่ 19 นี้ตัวฮีโร่ Yoto Hime นี้ก็น่าจะเป็นระบบให้เราซื้อได้ด้วยเงินภายในเกม หรือว่าเงินนอกเกมผมก็ไม่แน่ใจก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ skin นี้ครับ skin ของฮีโร่ทากาจินะครับผมเป็น skin rare ทอง ก็สวยงามใช้ได้ แต่ว่าหลังจากวันที่ 19 เราก็จะไม่ได้นะครับผมแล้วก็เราไม่สามารถซื้อในเกมได้นะฮะ ในส่วนแพ็กเกจถัดมานะครับเป็น Deluxe Edition นะครับ ราคา 859 บาท ก็จะได้ 2 อย่างที่ผมพูดไปเหมือนแพ็คเริ่มต้นเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ว่าเราจะได้ของเพิ่มขึ้นมา 2 อย่างก็คือ อย่างแรกเป็นกล่องสุ่มสมบัติ 10 อันนะฮะ ก็จะสุ่ม skin ตั้งแต่ skin ขาวยัน skin แดงเลยนะครับผม แล้วก็ของอีกชิ้นก็คือ skin ของอาวุธหอกนะฮะ ก็คือ skin นี้เลย White Viper นะครับ เป็น skin ทองไม่สามารถซื้อในเกมได้อีกนะครับ ก็คือถ้าหมด pre-order นี้ก็ของนี้จะเป็นของ rare พอสมควรนะครับผม ส่วนในแพ็กเกจถัดมานะครับ ราคา 859 บาทเท่ากับ Deluxe เลย เราจะได้ skin ที่ collab กับสตรีมเมอร์ทั้ง 3 ท่านนะครับ ได้แก่ Submit 1G Relic แล้วก็ชาวนะครับผมตัวแรกก็จะเป็นของตัวละครเชอร์มัสนะครับ อ่านผิดขออภัยนะฮะตัวนี้ผมออกเสียงไม่ถูกจริงๆ ก็จะเป็นชุดของ Submit นะฮะ ก็จะมีผ้าคลุมมีชื่อ Submit เขียนอยู่ด้านหลัง ต่อไปเป็นเครื่องประดับนะฮะ ส่วนหัว เป็นหมวกอันนี้เลย นี่เป็นหมวกโคมไฟด้านหลังเขียนว่า Submit 1G เหมือนกัน แล้วของอีกชิ้น ก็จะเป็นอาวุธ จะเป็นของ Submit จะเป็นดาบใหญ่นะครับผม skin ของดาบใหญ่ นี่ Submit Edge ก็จะมี ตัวย่อ 1G อยู่ตรงปลายดาบนะครับ ต่อไปเป็น Lyric นะครับ
Does this mean I have to share?
ในส่วนของ Lyric จะเป็น skin ของเทียนไห่นะครับ นี่เป็น skin นี้ Divine Garment of Lyric Kingdom นะฮะ ก็จะมี ตัวหนังสือ skin อยู่ที่กางเกงแล้วก็ผ้าคลุมนะครับ ก็เท่พอสมควรเลยสำหรับชุดนี้ แล้วก็มีหมวกโคมไฟคล้ายๆของ Submit เลยนะครับ แต่ว่าของ Lyric จะเป็นเหมือน รูป เป็นรูปแมวเหรอแมวบวกฟักทอง <laughs> เป็นแมวนะฮะ ก็เป็นน่าจะเป็นธีมของช่องเขาแหละ ส่วนอาวุธของ Lyric นะครับ ก็จะเป็น กระบี่ หรือว่า long sword นะครับ อันนี้นะครับผม Fang of Nabi ก็จะมี คำว่า Lyric อยู่ที่ ตัวดาบนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนคนสุดท้ายนะครับ
You know you can.
ชาวของ เราขวัญใจ
You want a guy who's been in a few bar brawls.
ใครหลายๆคนนะฮะ ในส่วนของ skin ของชาวนะครับ เป็นฮีโร่ทาคาจิ The Child of Material Aim นะครับ นี่ก็ดูชุดความสวยงาม มีชาวเขียนอยู่ด้านหลังผ้าคลุมนะฮะ สไตล์โทนฟ้าๆคล้ายๆของ Lyric ตะกี้เลย Lyric ก็โทนฟ้าเหมือนกันฮะ ส่วน หมวกก็จะเป็น นี่ โคมไฟ มีสัญลักษณ์แล้วก็มีคำว่าชาวอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยอาวุธของชาวจะเป็น คาตานะนะฮะ หรือว่าผมเรียกมันว่าคณะ <laughs> ชาว slasher นะครับ ก็โอ้โห เสียดายที่ไม่ได้ซื้ออันนี้มา ก็ สวยใช้ได้นะครับ มีคำว่าชาวติดอยู่ที่ดาบเหมือนกัน ของทั้งหมดสามารถซื้อได้ด้วยเงินในเกมนะครับ เป็นเงินทอง แต่ถ้าเพื่อนๆชอบผมแนะนำว่าให้ซื้อทั้งแพ็คไปเลยดีกว่า น่าจะคุ้มราคากว่าในราคา 859 บาท หรือซื้อเป็น DLC 384 บาทนะครับผม และอย่างสุดท้ายนะครับ ผมเป็นแพ็กเกจ Ultimate
Let's discuss what's in it for me.
Edition นะครับ ก็จะได้คล้ายๆของ Deluxe Edition เลย ก็คือ skin ของทาคาจิฮีโร่ Yoto Hime กล่อง 10 อัน skin หอก แต่ว่าจะได้ของเพิ่มมาอีก 2 ชิ้นก็คือ
Now that
skin ของมาตาลินะครับ เป็น skin แดงก็คือชุดนี้เลย ไม่สามารถซื้อในเกมได้นะครับ แล้วอย่างสุดท้ายก็เป็น ฮุกนะครับผม อันนี้อโรมา สีฟ้าๆสวยๆ งามๆนะครับ แถมยังได้ digital soundtrack แล้วก็ digital artwork ด้วยนะครับผม สามารถเข้าไปดูได้ในไฟล์เกมของ Steam แล้วก็โฟลเดอร์ Naraka Bladepoint นะครับ ผมก็แอบส่องนิดนึงแล้ว โอ้โห ถูกใจมากเลย ใจจริงอยากได้เป็นเล่มมากๆ แต่ว่ามันเป็นดิจิตอลนะฮะ ไว้ EP พิเศษเดี๋ยวผมจะพาไปส่องใน digital artwork นะครับ โอเค ก็จบกันไปนะครับสำหรับแพ็กเกจทั้ง 4 แบบทั้ง Standard Deluxe Asura แล้วก็ Ultimate นะครับผม ก็ถ้าให้แนะนำสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะซื้อนะครับ ถ้าคนไม่ได้ซีเรียสเรื่อง skin หรือว่า กำลังทรัพย์ไม่ได้หนาก็เอาเป็น Standard ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ส่งผลกับ gameplay มากขนาดนั้น ส่วนถ้าใครชอบ skin ไหนก็จัดไปตามความชอบของเพื่อนๆได้เลยครับผม ส่วนสำหรับคนที่ การเงินไม่ได้มีปัญหาไม่ต้องใส่ชุดนักศึกษาไปหาใครนะครับ ก็จัดไปเลยครับ Ultimate Edition สนับสนุนเกมให้เต็มที่นะฮะ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจจะซื้อเกมนี้นะครับ ก็อย่าลืม ใส่โค้ดก่อนตั้งชื่อให้ผมนิดนึง แล้วก็เจอกันที่ ไลฟ์ของผมนะฮะ ทั้งใน Facebook แล้วก็ใน Twitch TV ก็น่าจะไลฟ์สักที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ยัง ไม่เป็นหลักเป็นแหล่งเท่าไหร่ ว่างๆก็แวะเข้ามาใน Discord ได้นะครับ ทั้ง Discord ส่วนตัวของช่องแล้วก็ Discord Community ของเกม Naraka Live ได้เลยนะครับผม ก่อนจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube ชินชาไลฟ์นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องของ gameplay โดยรวมทั้งหมด ใน EP ที่ 2 นะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ